In this video we'll learn a few simple phrases from Jack and Joker. Episode one. Let's go.
ไป ไป
ไป ไป
Means to go. Or in this case, let's go.
ไป ไป
หยุด หยุด
Means to stop.
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
Means, do you understand?
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ขอโทษครับครู ขอโทษครับครู
ขอโทษครับครู ขอโทษครับครู
Means, I'm sorry teacher.
ขอโทษครับครู ขอโทษครับครู ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
Means, I'm leaving.
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้
Means, I don't know.
ไม่รู้ ไม่รู้ พอแล้วแจ็ค พอแล้วแจ็ค
พอแจ็ค พอแจ็ค
Means, that's enough, Jack.
พอแล้วแจ็ค พอแล้วแจ็ค ขอโทษครับคุณคาร์บอน ขอโทษครับคุณคาร์บอน
ขอโทษครับคุณคาร์บอน ขอโทษครับคุณคาร์บอน
Means, I'm sorry Mister Carbon.
ขอโทษครับคุณคาร์บอน ขอโทษครับคุณคาร์บอน
ไม่เป็นไรครับโค้ช ไม่เป็นไรครับโค้ช
ไม่เป็นไรโค้ช ไม่เป็นไรโค้ช
Means, it's okay, coach.
ไม่เป็นไรครับโค้ช ไม่เป็นไรครับโค้ช
กินกิน กินกิน
กิน กิน
Means, to eat.
กินกิน กินกิน
เก่งมากเลยโจ๊ก เก่งมากเลยโจ๊ก
เก่งมากเลยโจ้ เก่งมากเลยโจ้
Means, that's amazing, joke.
เก่งมากเลยโจ๊ก เก่งมากเลยโจ๊ก
เสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ
เสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ
Means, I'm sorry.
เสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ
Means about what?
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ
ผมรู้ ผมรู้
ผมรู้ ผมรู้
Means I know.
ผมรู้ ผมรู้
ผมเข้าใจโค้ชทุกอย่าง ผมเข้าใจโค้ชทุกอย่าง
ผมเข้าใจโค้ชทุกอย่าง ผมเข้าใจโค้ชทุกอย่าง
Means I understand everything.
ผมเข้าใจโค้ชทุกอย่าง ผมเข้าใจโค้ชทุกอย่าง
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงหรอ จริงหรอ
Means Really?
จริงเหรอ จริงเหรอ ในที่สุด ในที่สุด
ในที่สุด ในที่สุด
Means Finally.
ในที่สุด ในที่สุด
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
Means Help.
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
อะไรครับ อะไรครับ
อะไรครับ อะไรครับ
Means What?
อะไรครับ อะไรครับ ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่
ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่
Means Sorry, bro.
ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
Means Are you alright?
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
Means Thank you.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
มาพี่ มาพี่
มาพี่ มาพี่
Means Come on.
มาพี่ มาพี่
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
In this case means I'm fine.
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบใจมาก ขอบใจมาก
ขอบใจมาก ขอบใจมาก
Means Thanks a lot.
ขอบใจมาก ขอบใจมาก
Thank you for watching. Consider liking the video, subscribing to the channel and leaving a comment.